อย่าดูนะหน้าบาย
มึงเคยเล่นไหม I love my job ของ Roblox
ไม่
คอมพิวเตอร์
ก็ต้องมีตัวอะไรโผล่มาตรงหน้าต่างใช่ไหมมี
มัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไฟกระพริบละไฟเริ่มกระพริบละ
กูอยู่ข้างหลังมึงตลอด
บั๊กหรือเปล่า
บัก
อะไร เสียงอะไร
Stop working โอเคกูเห็นแล้ว
<laughs> ไม่เหมือนที่มึงคิดเลยใช่ไหม
มันมันไม่ใช่ผีอ่ะมันเป็นตัวอะไรอ่ะ
โอเคกูเห็นแล้วตัวเหี้ยอะไรวะล่ะ แล้วด่านสองมันจะเจออะไรวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวรู้เลย
<laughs>
เดี๋ยวรู้เลย
เฮ้ยเอ้ย
ไปดีกว่า
เอออันนี้คือ
อ่ะเริ่มออกจากที่นี่
ไม่รู้ ก็ไปไปหาที่ไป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 หาที่คันเอา
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้หน้าจอกระตุกกูรู้เลย
ไปคันเอาไอ้ก้าไปคันเอาไอ้
โอ้
อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมกูไม่เคยเจอตัวนี้ไม่เคยเจอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยระวังระวังหน้าเตรียมกดชิปวิ่งนะ
ได้ยินเสียงซ้าย
มีเสียงด้วยเหรอ
มาเร็ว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 
อะไรอะไรไปทางไหนไปทางไหน
มาเร็วมาเร็ว
กูอยู่ห้องน้ำมาหากู
จุกกูจุกรอบ
กูอยู่ห้องน้ำ
วนไม้อยู่วนไม้อยู่
มันมันอยู่กับกูไอ้เหี้ยน่ะมันอยู่กับกูเว้ย
อยู่กูไอ้เหี้ยก้าอยู่กู
อยู่กับกูเว้ย
โอ้
มันอยู่กับกูอยู่กับกู
อยู่ไหน
อยู่กับกู
ลงไป
บันได
บันไดไปนะลงไปเลย
อ๋อ
โอ้โหกูยืนกับมันเลย โอ้โหกูยืนอยู่กับมันเลย
อะไรอ่ะ อะไร
บนหัวเลยเมื่อกี้บนหัวเลย
อะไรไม่เห็น
โอ้โห
ว่ามึงเห็นเหรอ
กูเห็นไง
ก้าวก้าวมึงเห็นเหรอ
กูยืนอยู่กับมันเลย
บนหัวเลย เออเนี่ยบนหัวเลย
กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูกูลงมาก่อนกูลงมาก่อน
บนหัวเลยคือมีคนเคาะประตูเมื่อกี้เลย
กล้า
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไรวะไม่รู้เฮ้ยอะไรอ่ะอันเนี้ย yellow key ป่ะ
โอ้โหพ่อมึง พิซซ่ามาส่งไอ้สัตว์
อะไรไม่เห็น
มันเคาะ
เสียงอะไรวะ
เออ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
วู้
เหี้ย
อู้
วู้วู้
เหี้ย
no
พอพอกูพอกูเอาแล้วกูไม่ได้แอซิดโอ้
โอเค
โอ้เออสวย
โอ้